จากเรื่องราวไวรัลสุดช็อกของชายคนหนึ่งที่ทำโทรศัพท์หาย แต่กลับได้ภาพโครงกระดูกมนุษย์กลับคืนมา นี่ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ แต่คือการเปิดโปงคดีปริศนาที่ซ่อนอยู่ในตึกร้างย่านแจ้งวัฒนะ คนที่เก็บโทรศัพท์ได้และถ่ายรูปนี้ไว้ คือนายบาสวัย 30 ปี ที่เคยมีประวัติคดีลักทรัพย์ เขาเล่าว่าบังเอิญเจอโทรศัพท์ที่ตกลงพื้น และในระหว่างที่รอเจ้าของมารับคืน เขาได้เข้าไปในตึกร้างที่เขาคุ้นเคย และเมื่อเดินขึ้นไปถึงชั้น 3 ก็พบโครงกระดูกเข้าโดยบังเอิญ จึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายภาพไว้ หลังเจ้าของโทรศัพท์เห็นภาพจึงรีบแจ้งตำรวจทันที เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบ และพบว่าโครงกระดูกนี้เป็นของนายล่าคำอินบุตรวัย 55 ปี ที่หายออกจากบ้านไปนานกว่า 1 ปี การเก็บโทรศัพท์โดยบังเอิญของชายหนุ่มที่ดูเหมือนไม่มีอะไร กลายเป็นชนวนสำคัญ ที่นำไปสู่การคลี่คลายคดีคนหายได้อย่างไม่น่าเชื่อ และตอกย้ำว่าเรื่องราวที่ไม่คาดฝัน บางครั้งก็อาจเป็นกุญแจสำคัญที่ไขปริศนาใหญ่ได้เสมอ